สวัสดีค่ะ เซลนุ้ยนะคะ รถบ้านน้องปายนะคะ สาขาบางพลีนะคะ วันนี้นะคะจะพาไปชมรถเข้าใหม่นะคะเพิ่งมาใหม่ๆ สดๆร้อนๆเลยนะคะ เป็นรถที่นิยมมากๆเลยนะคะ ในตอนนี้นะคะ มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยนะคะสำหรับเดือนนี้ของเรานะคะ ออกรถใช้เงินเพียง 1,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ แบงค์พันหนึ่งใบนะคะ สามารถเช่าซื้อรถได้เลยนะคะ เอกสารนะคะที่ท่านต้องเตรียมมานะคะ มี 4 อย่างเท่านั้นเองนะคะสำเนาทะเบียนบ้านนะคะสำเนาบัตรประชาชนค่ะ สลิปเงินเดือนนะคะ หรือหนังสือรับรองนะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็statement ย้อนหลัง 6 เดือนนะคะ ส่วนอาชีพอื่นๆนะคะ ลูกค้าสามารถแจ้งรายละเอียดด้านล่าง inbox ได้เลยนะคะ สนใจรถรุ่นนี้นะคะ สามารถฝากชื่อฝากเบอร์โทรศัพท์หรือว่า Line ID ไว้ได้เลยนะคะ หรือว่าสามารถติดต่อเซลล์นุ้ยโดยตรงได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0875092193 นะคะ วันนี้นะคะจะพาไปชมรถนะคะคันนี้เลยนะคะ เป็นรถแบรนด์หลักของเรานะคะ เป็นแบรนด์ตลาดนะคะคันนี้นะคะ Toyota Revo นะคะ ปี 2018 นะคะ เป็นรุ่น E ตัวรองท็อปเลยนะคะ สภาพเดิมๆทั้งคันเลยนะคะ รถสวยมากๆเลยนะคะ คันนี้นะจ๊ะ มาพร้อมกับไฟ daytime นะคะส่องสว่างในยามกลางคืนนะคะ อย่างลงตัวเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ กระจังหน้าดีไซน์ใหม่นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรถที่เป็นโฉมใหม่ล่าสุดเลยนะคะ คันนี้นะคะ ใครท่านใดสนใจนะคะ เตรียมแบงค์พันมาแค่1ใบเท่านั้นเองนะคะ แบงค์พันหนึ่งใบนะคะแลกกับรถคันนี้ไปใช้ได้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆนะคะ ด้านนี้นะคะแม็กนะคะเดิมๆจากโรงงานนะคะ ดอกยางแน่นๆเลยนะคะคันนี้นะคะ ใหม่ขนาดไหนนะคะ ยางนี่แบบว่าโอ้โห ดอกแบบว่าแน่น ๆนะคะ ดอกแบบ สวยมากเลยนะคะคันนี้นะคะ มาพร้อมกับกระจกมองข้างนะคะ พร้อมไฟเลี้ยวนะคะ แถมครอบด้วยโครเมียมนะคะ เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถอย่างลงตัวนะคะ นี่เลยนะคะ รอบๆตัวคันนะคะ คันนี้เป็นตัว Open Cab แล้วนะคะ เป็นตัว Prerunner นะคะ ตัวยกสูงนะจ๊ะ นี่เลยนะคะ โลโก้ Prerunner ของเขานะคะ liner ก็แบบมาใหม่ๆเลยนี่นะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ เป็นรุ่น E นะคะ Hilux Revo ของเรานะคะ รถสวยนะคะคันนี้นะคะ ใครอยากได้เป็นเจ้าของนะคะ สามารถดูรถได้ที่สาขาบางพลีนะคะ อยู่ติดถนนกิ่งแก้วบางพลีนะคะ ใกล้ๆกับสี่แยกคลองขุดนะคะ ลูกค้ามาไม่ถูกนะคะ สามารถขอ location จากทีมงานแอดมินเราได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันเลยนะคะ ว่าสวยขนาดไหนนะคะ สีขาวมุกแบบนี้นะคะ เป็นสีที่นิยมมากๆเลยนะคะ ในตอนนี้นะคะ เป็นสีที่ ขายดิบขายดีเลยนะคะ ตัวนี้ <coughs> คันนี้นะคะเป็นตัว Open Cab นะคะ แคปด้านหลังนะคะ สามารถเปิดได้นะคะ ด้านหลังเบาะตัวนี้นะคะ ถูกเปลี่ยนเป็นเบาะหนังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับในตัวของเบาะแคปนะคะ ด้านหน้านะคะ จอนะคะ เป็นจอทัชสกรีนนะคะ สามารถนะคะปรับ ฟังก์ชันได้ที่พวงมาลัยด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ สามารถลดเสียงเพิ่มเสียงนะคะ ได้ที่พวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ แถมเท่านั้นยังไม่พอตัวนี้นะคะ ยังสามารถเล่นบลูทูธได้ด้วยนะคะ จะมารับสายหรือว่าวางสายนะคะ โทรศัพท์ได้ที่พวงมาลัยได้ด้วยนะคะ หรือว่าจะเป็นทางด้านหน้าจอด้านข้างๆ เมนูฟังก์ชันนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นภาษาไทยนะคะ เล่นง่ายมากๆเลยนะคะ สามารถใส่แผ่น CD ได้ด้วยนะคะคันนี้นะจ๊ะ นี่เลยนะคะ สภาพในตัวรถนะคะ คันนี้นะคะไมล์นะคะคันนี้นะจ๊ะเพียง 45,000 โลเท่านั้นเองนะคะรถปี 2018 นะคะคันนี้นะคะรถปี 2018 นะคะไมล์น้อยมากๆเลย 50,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะคะใครอยากได้คันนี้ไปเป็นเจ้าของนะคะออกรถใช้เงินเพียง 1,000 บาทนะคะติดต่อมาที่เซลล์นุ้ยได้เลยนะคะคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะใครอยากได้ไปครอบครองนะคะ มาที่นี่ได้เลยนะจ๊ะกับโปรโมชั่นเดือนนี้นะคะออกรถใช้เงินเพียง 1,000 บาทนะคะ 1,000 บาทนะคะเช่าซื้อรถคันนี้ได้เลยนะคะ ออกรถได้ทุกอาชีพนะคะมีเอกสารประกอบอาชีพนะคะสามารถออกได้ทุกคนเลยนะคะอย่าลืมนะคะถ้าใครสนใจรถคันนี้นะคะสามารถติดต่อเซลล์นุ้ยได้เลยนะคะที่เบอร์ 0875092193 นะคะกับ Toyota Revo ปี 2018 รุ่น EP Runner นะคะคันนี้นะคะราคาขายอยู่ที่ ราคาคันนี้นะคะอยู่ที่ 549,000 บาทเท่านั้นเองนะคะออกรถใช้เงินเพียง 1,000 บาทนะคะสำหรับโปรโมชั่นเดือนนี้นะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะกดติดตามกด Subscribe YouTube ไว้ด้วยนะคะเพื่อที่คุณจะไม่พลาดนะคะว่านุ้ยจะพาไปชมรถอะไรอีกนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ